สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ยิปซีโอสิริกรใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนะ
ผมโอลาหัวล้านแล้วเหรอ
อืม ยิ่งคนผู้หญิงยิ่งอายุมากก็ยิ่งหัวล้านเรื่องปกติ
โอ้ไม่อยากว่าข้างบนผมบางไปหมดเลยอะ
ก็เดี๋ยวเอาเลเซอร์ยิงเข้าไปไงแล้วเอาผมต่อเข้าไป
ไม่เอาเจ็บอ่ะมันไม่ธรรมชาติโอไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยธรรมชาติ ทำแบบระดับแบบเกาหลีเลย
ไม่มันต้องไม่เหมือนเดิมแน่อะโอรู้อ่ะแล้วสระยังไงเกิดมันหลุดขึ้นมา
ก็ถอดวิกออกก่อนไงแล้วค่อยไปสระเข้าใจป่ะ
เอาเป็นวิกเหรอ
เออใส่วิกไงแล้วเขาเอาไอ้นี่ยิงยิงจี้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 เข้าไปเข้าใจป่ะ
อะไรอ่ะ
ตอนแรกต้องใส่วิกคลุมไว้ก่อนเพื่อให้มันมี
เนี่
เนื้อ
ยตรงนี้ครับดูดิ
ฮะเออแล้วยังไงอ่ะ
เห็นยังเห็นยัง
เออเห็นแล้วมันขึ้นแล้วทำไมอ่ะ
ขึ้นแล้วเหรอ
เออ
เมื่อกี้โอ้ก้มกราบอ่ะเมื่อกี้ก็ก้มไหว้แล้วเห็นทั้งหน้ากล้องอ่ะ
ขึ้นบางส่วนแล้ว
อืม
อย่าไปคิดมากเลยสังขารเป็นไปตามวัย บอกแล้วว่าอย่ามาเกิดอีกไปนิพพานนะ
<sighs>
เมื่อถึงนิพพานแล้วอ่ะอะไรก็จะไม่ต้องมาห่วงอะไรอีกต่อไป หมดภาระหน้าที่
ไหนมาดูได้มีอะไร
อาการหนักแล้วไง นะ
เป็นอะไรอะ
โลก
หลายอันเลยนี่หว่า
ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วไง
เขาคงให้รู้มั้งว่าเอาไปใส่เรียบร้อยแล้วอะ
ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> โอ้ลองนึกดูนะคนเรามีโรคเนี่ย แล้วแก้ไขโรคตัวเองไม่ได้อะมันโหดร้ายนะอยู่ในโลกเนี่ยฮะ ฮะ สังคมยอมรับไง นะ กดแชร์ออกไปเซ่
นี่ไงนี่ไง
เออ
เนี่ยดีนะดีนะ
เนี่ย เขาไม่อยากให้เหมือนวันนั้นไงได้ดูไหมล่ะที่รุ่นพี่ในโรงเรียนนะขายนาฬิกาเป็นตัวขโยงกระบุงอ่ะเป็นอัมพฤกษ์อ่ะเออ อย่าไม่อยากให้ถึงวันนั้นไงเรามีของขายของเราอยู่แล้วไงเข้าใจปะ อืม ก่อนที่เราจะเป็นขนาดนั้นเราต้องมีของขายก่อนมีสินค้า
ค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล
แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถาม
คำถาม
เสียงขนาดนี้ก็ไม่รู้จะติดไมค์เพื่ออะไรนะคะ
นะ
เอาไว้ออกไปข้างนอกก่อนเนาะ ไปมานอกสถานที่อ่ะ
ไม่เชื้อโรคมันเยอะทุกวันนี้
เอาไม่ไหว้พากันไปไหว้พระหรอ
ไหว้จำเป็นดีกว่านาทีนี้โรคมันเยอะ
จะไปวัดอะไรแถวบ้านไหม
ยังเดี๋ยวไว้ก่อน ช่วงนี้ยังไม่ค่อยจะพร้อมอะไรมีภาระหน้าที่เยอะมากเลยช่วงนี้ เฉพาะอาทิตย์นี้ก็เดี๋ยวเจอค่าโทรศัพท์ เจอค่าเช่า
อะไรก็ลำพึงลำพันเป็นค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์
วันศุกร์ วันศุกร์ ใช่อีกไม่กี่วันก็จะเจอแล้ว
โอ้ของโอ้เนี่ยบินมาแล้วเนี่ยค่าโทรศัพท์โอ้อะ
ใช่นะ กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
มันเป็นบินไออิเล็กทรอนิกส์อะมันทวงมาแล้ว
นี่ของเขาก็เริ่มทวงแล้วต้องมีจ่ายวันศุกร์นี้วันสุดท้ายไงก่อนจะตัดสัญญาณนะตลอดกาล เส้นทางนี้โหดร้ายเหลือเกินกดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
9,999 แชร์
เราค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว ซีเดน
เนี่ย
ก็เนี่ยมันมีขึ้นมาแล้วไงตอนเมื่อก่อนมันไม่มีไรแบบนี้ไง เดี๋ยวนี้ก็ยังมีไรขึ้นมามั่ง
แชร์แล้วค่ะคุณแอนนะคะ46สามีสมัครบัตรเครดิต
สามี
ธนาคาร TTB ผ่านไหมคะ
คือเป็นเรื่องของสามีนะครับ
ดูเรื่องตัวเองเถอะค่ะนะ
เราไม่ดูนะครับนะถ้าเป็นเรื่อง
คุณแอน46ใช่ไหมคะอายุคุณแอนใช่ไหมชื่อคุณแอนใช่ไหมรูปภาพคุณแอนใช่ไหมถามเรื่องคุณแอนนะคะ
สามีเราดูให้ไม่ได้นะครับนะ เพราะเอาต้องเอาเรื่องของคนนั้นจำเพาะจริงๆครับ มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
ชื่อเล่นคำถาม 9,999 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ถ้าอยากได้ลาภอยากได้ทรัพย์นะครับนะนี่ครับ นะเจ้าปู่นะครับศรีสุโธนาคราชนะ ติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ ท่านอาจารย์โอนะนี่เรื่องจริงครับนะ
บ่วงนาคบาศค่ะ
บ่วงนาคบาศนะเป็นอาวุธประจำตัวนาคนะครับนะซึ่งจะมีชิ้นเดียวเท่านั้น เหมือนอีดาบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยที่ประจำตัวของคนคนนั้นน่ะแต่ว่าเป็นของที่ดีมาก
ทำไมได้อีดาบอ่ะ
อีดาบหมายถึงว่าเป็นอาวุธประจำตัวจริงๆนะ
นี่สีทองค่ะ มาสีทองมา
เนี่ยแหละครับนะสีทองนี่เป็นในนี่ครับพญาศรีสัตตนาคราชครับผมนะสีทองนะครับนะวรกายสีทองนะเสริมดวงนะครับเกี่ยวกับด้านการเงินการงานนะโชคลาภ หลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากจะชวงดวงดีอย่างเขาอยากจะถูกหวยนะวันที่1อยากจะถูกวันที่16อยากจะถูกนะแต่แค่เพียงว่าให้บูชาไว้นะ
แค่ เท่าไหร่คะ
องค์ละ99 บาทเท่านั้นครับนะค่าส่งอีกประมาณรวมแล้ว149 บาทนะรวมค่าส่งนะ
แค่149 บาทเป็นการลงทุนในการเสี่ยงโชคนะคะจะได้มากกว่านี้เป็นแสนเท่าล้านเท่า
นะนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ
ลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดเราเสียเงินแค่149 บาทเพื่อบูชาเครื่องรางของขลังที่นำโชคลาภให้เราเนี่ย แล้วเราเล่นหวยไปตลอดเลยนะ บูชาท่านตลอดเลยนะลองดูซิว่ามันจะไม่มีถูกบ้างไหมรับประกันว่ามันต้องถูกแน่นอนนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อแรน และตามด้วยคำถามครับ
เอามาโชว์ค่ะเอามาโชว์
พญานาคราชนะครับปางนี้คือปางที่ออกมาพ่นบั้งไฟนะ พ่นบั้งไฟนะครับนะ เดือนพอออกพรรษาทีไรองค์นี้ออกมาประจำครับเป็นภาคนี้นะครับนะภาคเนี้ยให้โชคให้ลาภให้พรให้ความสำเร็จแต่ว่าถ้าใครจะบูชาได้หรือไม่ได้นั้นอยู่ขึ้นกับวาสนาโดยตรงนะครับนะผมพูดได้แค่ว่าใครอยากมีวาสนาใครอยากถูกหวยใครอยากรวยเบอร์ใครอยากจะแบบว่าทำอะไรก็โชคดีไปหมดบูชาไว้
จากที่แบบทำไมไม่ถูกสักทีเฉียดฉิวหรืออยู่เรื่อยเลยเนี่ยลองเปิดใจบูชาดูนะคะ
คือ
มันแค่ เท่าไหร่
199เท่านั้นนะครับองค์นี้นะมา ดูได้ใครชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
แล้วจะถูกหวยไปเนี่ยตลอดเลยอ่ะ
หวาน หวาน
หวานแชร์แล้วค่ะการเงินพรุ่งนี้ค่ะ
ดีครับการเงินดี
มั่นคง
การเงินดีผมตอบแค่นี้นะ นะผมตอบแค่นี้ ตัวผมก็ตอบแค่นี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เท่านั้นถามพรุ่งนี้เท่านั้น
นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถามครับ และนี่ครับนะ นี่คือวิชาไพ่ยิปซีนะ
ไพ่ยิปซีและหนังสือค่ะ คู่มือนะคะ ศึกษาได้ด้วยตนเองนะคะ
และนี่ครับเนี่ยนะ นะก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับนะ ก็ถามว่าเพราะอะไรความรู้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา คำนี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยครับความรู้ มันหากินได้ตลอดแต่แค่เพียงคนนั้นจะจำไว้ใส่ใจหรือจะจำไว้แค่เพียงผันผ่านถ้าผันผ่านไปก็แปลว่าต้องไปหามเสาในอนาคต
ไม่มีในร้านหนังสือแล้วนะคะ
ไม่มีนะครับมีเฉพาะในสถาบันโหราศาสตร์นะครับนะ
และอาจารย์ขายนะคะ
นะคือตอนนี้อาจารย์ก็ไปสอนที่ต่างจังหวัดไปแล้วนะ ไปสอนที่ต่างจังหวัดไปแล้วถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมความรู้นี้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยแต่นี่เป็นถ้าใครต้องการเริ่มต้นเรียนรู้นะจะได้อันเนี้ยจริง
ศึกษาได้ด้วยตนเองค่ะ
นะเริ่มต้นเรียนรู้ว่าใช้ได้ครับนะ
คุณโอ27แชร์แล้วนะคะ มีโอกาสจะมีโอกาสคืนดีกับพ่อของลูกไหมคะ และอีกนานไหมที่เขาจะมาง้อคะ
ดูแค่3 วันครับดูแค่ 3 วันครับยังครับยังไม่มีโอกาสครับ
ดู 3 วัน เหมือนเขาติดอะไรของเขาภาระอะไรของเขา
มันมีปัญหาเยอะเหลือเกินนะตัวเขามีปัญหานะ เอาละนะก็ใครต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่ประธาน Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครู ณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้า โรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ และรับครอบเศียรครูด้วยนะคะ
ตามนี้ครับนะ แล้วผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ ถ้า มาถามอะไรก็ บอกได้ว่า 3 วันนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันหรอก คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ไพ่มันว่างั้นนะ ไปแล้วนะครับนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ stream ครับ